เห็นผมชอบเล่นเกมแอคชั่นชอบเล่นเกมภาพสวยๆแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาที่ผมไม่ได้อยู่หน้าคอมแบบจริงจังส่วนมากผมก็เล่นเกมมือถือนี่แหละและช่วงนี้เกมที่เรียกได้ว่าผมติดหนึบและเล่นเป็นประจำทุกวันแน่นอนครับ Golden Spatula เกมแนว Auto Battler ที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายเอาใจคนที่รักเกมวางแผนวางกลยุทธ์เป็นที่สุดเป็นเกมที่ถึงแม้ว่าผมจะมาเล่นได้ไม่นานแต่ผมก็ชอบมันเหลือเกินแล้วก็พอดีในช่วงเนี้ยตัวเกมเขามีโหมดใหม่อย่าง Fate Festival of Beasts เข้ามาผมก็เลยไปลองเล่นและผมก็ติดมันหนักอยู่พอสมควรก็มีชนะบ้างแพ้บ้างสนุกสนานกันไปตามภาษามือใหม่แต่ทีนี้เผื่อใครที่อยากจะลองหามาเล่นผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันละกันว่าโหมดนี้มันมีอะไรสนุกยังไงและผมใช้ comp แบบไหนในการเล่นแต่ว่าก่อนที่จะมารับชมผมมีอะไรจะมาบอกนั่นคือคุณสามารถรับการหมุนวงล้อฟรี หนึ่งพัน ครั้งหลังจากที่เล่นจบไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งเกมถ้าเกิดอยากเล่นเกมดีๆสนุกๆตัวละครสไตล์น่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลด Golden Spatula ที่ลิงก์ใน Description กันเยอะๆนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก่อนอื่นผมขออธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า Fate Festival of Beasts มันพิเศษตรงไหนในส่วนนี้เกมการเล่นมันจะคล้ายกับโหมดปกติเลยแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าโหมดนี้มันจะมี trait แบบใหม่และก็แชมเปี้ยนใหม่ๆเอาที่แบบยอดฮิตเลยก็อย่างเช่น Fortune และก็ Eldritch ผมเห็นคนเก่งๆเล่น trait นี้กันเกือบทุกคนแล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องระบบ Augment เพื่อที่จะทำให้มันมีความแปลกใหม่และเพิ่มเติมมากขึ้นในส่วนของกลยุทธ์และก็ในสนามจริงก็จะมีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเช่นรางวัลเริ่มต้นแบบสุ่มที่บางครั้งมันอาจจะทำให้คอมโบยากๆติดได้ง่ายตั้งแต่ช่วงแรกหรืออย่างในกรณีของระบบ Luna Friend เกมจะกำหนดเลยว่าแชมเปี้ยนตัวไหนที่จะสุ่มได้ระบบนี้และในตอนเล่นจริงหากเราซื้อแชมเปี้ยนตัวนั้นนำมาวางบนสนามเราก็จะสามารถเลือก trait เสริมที่กำหนดได้หนึ่งอย่างทำให้ comp ที่เราจัดไปได้ถึงจุดสูงสุดได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมและอย่างสุดท้ายในตอนที่คุณกำลังเล่นเนี่ยคุณก็อาจจะมีสิทธิ์สุ่มเจอแชมเปี้ยนที่มี Fate Chosen เพิ่มเข้ามาแชมเปี้ยนที่เป็น Fate Chosen เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่าระดับมันจะเยอะกว่าปกติอย่างปกติคุณจะเจอแบบแค่หนึ่งดาวใช่ไหมแล้วก็ต้องผสมกันให้มันได้สองดาวสามดาวขึ้นไปแต่กับ Fate Chosen คุณอาจจะเจอสองดาวไม่ก็สามดาวไปเลยถ้าคุณโชคดีพอและที่สำคัญแชมเปี้ยนตัวนั้น trait สักอย่างของมันจะถูกนับค่าเป็นสองข้อเสียก็คือเราจะสามารถครอบครองมันได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าเกิดเจอตัวอื่นที่อยากได้ก็ต้องขายตัวเก่าทิ้งไปซะก่อนเนี่ยครับประมาณนี้เห็นไหมว่ามันเข้าใจได้ไม่ยากเลยเพียงแต่แม้ว่าผมจะบอกว่ามันเข้าใจได้ไม่ยากแต่ยังไงผมก็ยังเป็นมือใหม่อะนะจะให้มาโชว์เทพหรือว่ามาสอนการเล่นแบบตึงๆผมว่าก็คงไม่ใช่ทางเท่าไหร่ผมก็เลยลองผิดลองถูกไปเรื่อยลอง comp เทพๆที่เขาเล่นกันอย่าง Fortune หรือว่า Eldritch สรุปคือไม่ work ครับแพ้ยับเลยเล่นไม่เป็นไม่รู้ว่าเก่งไม่พอหรือว่าไม่มีดวงกันแน่ผมก็เลยมานั่งศึกษาถามผู้ที่เขารู้จนในที่สุดผมก็ได้กำเนิด comp ที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับผมมากที่สุดออกมา อ่าก็จะประมาณนี้เลย เป็น comp ที่ผมคิดว่าต่อให้ไม่มีดวงในการสุ่ม ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆ มา มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง และทำไมผมถึงได้เลือกเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้ ขอเริ่มจากแชมเปี้ยนระดับสีฟ้าก่อน ตัวแรก ตัวแบกที่ผมชอบที่สุดคินเดรดตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่า skill ของน้องเนี่ยจะเป็นการกระโดดออกจากจุดที่ยืนแล้วก็โจมตีใส่คู่ต่อสู้ทำให้ตัวล้วงของฝ่ายตรงข้ามจะจัดการแชมเปี้ยนตัวนี้ได้ยากกว่าเดิม คือทำไปเล่นไปใส่ไอเทมยิงเร็วๆเยอะๆเนี่ยอย่างโกงเลย โกงขนาดที่ว่าผมเคยสู้กับแชมเปี้ยนสามดาวแบบหนึ่งต่อหนึ่งชนะมาแล้ว ทั้งนั้นที่ตอนนั้นคลินเดตยังเป็นแค่หนึ่งดาวเท่านั้นเอง ตัวที่สอง น้องแมวยูมิแชมเปี้ยนตัวนี้จะไม่ได้เน้นไปที่พลัง แต่ความป่วนของน้องคือน้องจะเป็นสาย heal ใช้คู่กับคินเดรดคือโกงมากๆ ไม่ยอมตายสักที ยิ่งช่วง late game ที่เรามีตัวหนาๆไว้ยืนกันหน้าและให้น้องช่วย heal เนี่ย ถ้าเกิดไม่แรงจริงยังไงก็เอาไม่ลง ตัวที่สามไอเรีย ตัวนี้ในช่วงราวแรกๆ นี่คือตัวที่ใช้ยืนรับ damage ได้ดีที่สุดตัวหนึ่ง ยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็นชุดเส้นนะ มันก็จะได้โบนัสที่อึดถึกยิ่งขึ้นกว่าเดิม อ่ะก็จะประมาณนี้ นี่คือแชมเปี้ยนสามตัวที่ผมใช้ในช่วงแรกเยอะที่สุด ทีนี้ต่อมามาดูตัวสีม่วงกันบ้าง ตัวแรกเชน ตัวนี้หลักๆผมจะชอบใช้เป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่ง เนื่องจากแชมเปี้ยนตัวเนี้ยจะมี skill ดึงให้ศัตรูเข้ามาพัวพันกับตัวมันเองในระยะเวลาสั้นๆ ถ้าเกิดไม่ตายไปซะก่อน บอกเลย carry เรายิงฟรีสุดๆ ตัวต่อมาฮะตัวเนี้ยเป็น carry ประจำอีกตัวของผมเลย นั่นคือเคียวสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้อาจจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะ แต่อย่าให้ชีแกแปลงร่าง ซอยยิกศัตรูแตกยับ ยิ่งถ้าเกิดสามดาวเมื่อไหร่โหยจะอึดแค่ไหนก็รอดยากครับ น่าจะเป็นตัว damage หลักที่ผมชอบที่สุด ตัวต่อมาซายาแชมเปี้ยนตัวนี้ผมจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่บังเอิญเราซวย สุ่มไอเทมแล้วดันไม่ได้ไอเทมเพิ่มพลังเวทเลย อธิบายง่ายๆครับ เป็นตัวที่เน้นกายภาพเป็นหลักกันแหละ แต่เอาเข้าจริงๆ มันก็โหดใช้ได้เลยนะ ของ full เมื่อไหร่ตบกองหลังอีกฝั่งได้ไม่ยากเลยอ่ะแล้วก็คราวนี้มาถึงแชมเปี้ยนระดับสีทองกันสักที ตัวแรกเลย ตัวนี้ผมชอบที่สุดโยเนะผมชอบตรงที่ว่า skill ของตัวละครตัวเนี้ยจะเป็นการพุ่งฟาดเป็นแนวดิ่งทำให้ศัตรูที่โดนเข้าไปจะติด stun กันเป็นแผง ตัวต่อมาเทรชตัวนี้ความสามารถอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ที่ผมชอบที่สุดเลย เมื่อเราใช้แชมเปี้ยนตัวเนี้ยมันก็จะมาพร้อมกับ Soul Lantern ตะเกียงที่ถ้าเกิดมันโดนโจมตีจนพัง มันก็จะระเบิดทำให้ศัตรูรอบๆผวาจนติด stun แชมเปี้ยนตัวเนี้ยยิ่งอยู่นานหรือว่ายิ่งดาวเยอะ ตะเกียงมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น และก็ระเบิดเป็นวงกว้างยิ่งขึ้นกว่าเดิม และตัวสุดท้ายเบลเวตตัวละครตัวนี้อาจจะออกมายากสักหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวสีทองอีกตัวหนึ่งที่ผมเอามาเพิ่มในส่วนของ damage กายภาพ แต่ถ้าเกิดตาไหนโชคดีแชมเปี้ยนตัวเนี้ยก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งของลูน่าเฟลนก็ได้เหมือนกัน นี่แหละครับ comp ที่ผมจัดขึ้นมาโดยเฉพาะ จุดเด่นที่ผมชอบก็คือ อย่างแรกเราไม่ต้องพยายามฟาร์ม เอ็กซ์ พี ไปจนถึงระดับ สิบ ก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ผมจัดมาสักเลเวล เก้า ก็เพียงพอแล้ว และก็อย่างที่สอง stack ของแต้ม trait ที่ต้องการมันไม่ต้องใช้เยอะ เพราะไม่ว่าจะเป็น Spirit Mythic หรือแม้แต่ Adept มันก็คือค่า trait ที่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ต้องใช้แต้มสะสมเยอะเท่ากับพวก trait meta เท่าไหร่ เอาง่ายๆเลยคือมันเล่นง่ายครับ แล้วก็ไม่ใช่ comp ที่มีค่ากำหนดเยอะเกินไป เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ส่วนมากยังไงมันก็จะได้อันดับต้นๆตลอดเลย ถ้าเกิดไม่ซวยสุ่มไม่เจอแชมเปี้ยนที่ต้องการ หรือว่าไปเจอมหาเทพเลเวล สิบ comp meta โกงๆไปซะก่อน ต่อให้ไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ยังไงสักที่สองที่สามก็ไม่เกินเอื้อม อย่างที่สอง comp พวกเนี่ยต่อให้เราเล่นไม่ถึงจนระดับสามดาว มันก็ยังเก่งกันอยู่พอสมควร คือมันจะมีหลายเกมเลยที่ผมได้แชมป์ทั้งๆที่ผมไม่มีสามดาวเลยสักตัว แต่กลับกันนะ อีกฝั่งหนึ่งสามดาวเพียบเลย ถ้าเกิดไม่ซวยไปเจอคนกด comp Fortune ติด แล้วมีสีทองสามดาวทั้งทีมเนี่ย ยังไงผมว่ามันก็ยังไหว ส่วนข้อเสียหลักๆเลยก็คือในช่วงแรกอะโดยเฉพาะในช่วงราวสอง อันนี้เราจะต้องพึ่งดวงในการสุ่มแชมเปี้ยนมาแบกให้ได้สักหน่อย คือเท่าที่สังเกตดู comp เนี่ยจะไม่มีสีขาวเลยใช่ไหมทำให้ถ้าเกิดช่วงแรกไม่ชนะแบบต่อเนื่อง ช่วงกลางเกมมาเราก็อาจจะจน แล้วก็อาจจะทำให้เล่นลำบากไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเจอ comp สายล้วงเยอะตั้งแต่แรกนะ บอกเลยว่าเจ็บกองหน้าดีแต่ว่ากองหลังยังไงมันก็บางไปหน่อย แค่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด ทุกอย่างลื่นไหลและก็ดีไปหมด comp นี้มันก็สนุกสุดยอดมากๆเลย เล่นง่ายสนุกด้วย ยิ่งช่วงหลังที่ของครบเนี่ยโอ้โหเยี่ยมไปเลย เป็น comp ที่ผมว่ามันยืดหยุ่นดีอะแบบถ้าเกิดจะขยับเปลี่ยนเป็นตัวใดตัวหนึ่งให้ combo มันสมบูรณ์มากขึ้น มันก็ทำได้ไม่ยาก ส่วนในด้านของ Augment และก็ไอเทมต่างๆเนี่ย ในด้านของ Augment ถ้าเกิดเลือกได้ผมจะเน้นเลือกไปที่ rune ประเภทตีเร็วเป็นหลัก เพราะว่าตัวแบกอย่างคินเดรดและก็เคลเนี่ยแชมเปี้ยนสองตัวนี้จะต้องเน้นตีไวไว้ก่อน หรือถ้าเกิดไม่เจอ rune ตีเร็วจริงๆเลย งั้นก็เน้นอะไรที่ทำให้พลังเวทมันเยอะขึ้น ส่วนในเรื่องของไอเทมแน่นอนครับว่า comp นี้ยังไงไอเทมประเภทพลังเวทและตีเร็วมันก็สำคัญ แต่ถึงแม้ว่าตานั้นๆจะสุ่มได้พวกไอเทมกายภาพล้วนๆ มันก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ซาย่าในการแบกทีมแทนก็ได้ ผมถึงได้บอกไงว่า comp เนี่ยมันยืดหยุ่น แล้วบวกกับโหมด Fate Festival of Beasts แล้วที่สถานการณ์ในแต่ละเกมมันจะสุ่มไปมาไม่เคยเหมือนกันเลยสักครั้ง ผมว่าการเล่น comp ที่มันยืดหยุ่นแบบเนี้ยมันสนุกอะอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณเห็นชิบิของผมอย่างแจนน่ากันใช่ไหม ชิบิพวกเนี้ยก็เป็นตัวละครที่มาพร้อมกับโหมด Fate Festival of Beasts เหมือนกัน มีตามนี้เลยครับ แจนน่า เซราฟิน เวย และก็โยนี ทั้งหมดนี่เป็นตัวละครจากซีรีส์ White Snake ที่พอเอาไปใช้ผมบอกได้เลยว่ายังเด่น ไม่ว่าจะเป็นหน้าเมนูที่ขยับได้อยู่คนเดียว และตอนปิดฉากคู่ต่อสู้ มันก็มีแอนิเมชันที่อลังการงานสร้างไม่เกรงใจคนอื่น เอาเป็นว่าเกมนี้ถ้าเกิดได้มาลองเล่นแล้วคุณจะติดใจครับ ผมเนี่ยจากที่เล่นไม่เป็นเลย ตอนนี้ก็คือติดหนึบเล่นได้ทุกวัน ในส่วนของ comp เนี่ยผมก็คงจะปรับวิธีการเล่นวิธีการยืนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณคิดว่าผมควรจะปรับอะไรตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งที่มาลองเล่นเกมแนวนี้ไม่นานนี่เอง มันเลยมีสิ่งที่ผมยังไม่รู้อีกเยอะ เพียงแต่มันสนุกอะมันก็เลยทำให้ผมอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นด้วยตัวเอง อันนี้ผมยืนยันครับว่ามันไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนเท่าที่คุณคิด ในช่วงแรกคุณอาจจะเล่นคอมที่คนเก่งๆเซตไว้ก่อนก็ได้ แต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว อยากจะลองเปลี่ยนไปเล่นสายไหน ผมว่ามันก็ยังไม่สาย ถ้ายังไงหากใครที่สนใจอยากลองเล่น ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ หากเจอผมในเกมก็ทักทายกันได้ ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้โดยเฉพาะกับโหมด Fate Festival of Beasts เนี่ย ยังไงก็อาจจะแวบๆเจอผมแน่นอน และก็สุดท้ายใครที่สนใจข่าวสารกิจกรรมของ Golden Spatula ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Official อย่าง Golden Spatula Thailand กันเยอะๆนะครับ เพจนี้เป็นของ Official มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารของเกม กิจกรรม อัปเดต แถมบางทีก็อาจจะมีทริคดีๆในการเล่นมาแบ่งปันกันก็ได้ แล้วเอาไว้เจอกันใน Golden Spatula ครับผม